สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันในช่อง Licktga กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตสกินแคร์ที่ใช้ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่วันที่ 12 มีนาถึงวันที่ 12 เมษาปี 2019 เนี่ยลิกได้มีการทดลองดูแลผิวโดยการใช้สกินแคร์ Organic ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ทดลองมาครบ 1 เดือนแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดูกันว่าใช้สกินแคร์อะไรบ้าง แล้วผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ สกินแคร์ที่ใช้ทั้งหมดในคลิปนี้มาจากร้าน All About You ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งร้าน All About You เนี่ยเป็นร้านที่รวบรวม makeup แล้วก็สกินแคร์ที่เป็น Organic ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ของทุกชิ้นเนี่ยไม่มีการทดลองกับสัตว์ด้วยนะคะ ได้รับการรับรองจากองค์กรการเกษตรอินทรีย์นานาชาติแล้วนะคะ ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น Organic โดยแท้จริงนะคะ อย่างเช่น ได้รับการรับรองจาก USDA หรือว่า EcoCert นะคะงั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะว่าสกินแคร์ที่ใช้ในช่วงที่ผ่านมามีอะไรบ้างแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะอันนี้จะเป็น cleansing น้ำนะคะของยี่ห้อ ไอยน์เตโรล หิมาลายันนะ เป็น cleansing น้ำที่ใช้สารสกัดธรรมชาติ 100% เลยนะคะ ไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายกับผิว 11 ชนิดเลยนะ ส่วนผสมหลักเลยคือมาจากเกลือหิมาลายันที่มีอายุมากกว่า 250 ปีนะคะ เป็นทั้ง cleansing ที่เอาไว้เช็ดทำความสะอาดผิวแล้วนะ ก็ยังช่วยดีท็อกผิวหน้าด้วยนะคะ คือเขาจะช่วยเช็ดล้างทำความสะอาดรูขุมขนเราเนี่ยให้สะอาดล้ำลึกนะคะ แล้วก็ยังทำให้ผิวหลังเช็ดเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากขึ้นไม่แห้งกร้าน ถ้าหากว่าวันไหนแต่งหน้าก็ใช้เนี่ยในการเช็ดหน้านะคะ แต่ว่าบางทีอันเนี้ยลิเช็ดแล้วบริเวณดวงตามันจะมีแสบตาอยู่บ้างก็ต้องใช้คู่กับยี่ห้ออื่นด้วยที่ใช้เช็ดตาโดยเฉพาะนะคะ หลังจากที่ทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จแล้วนะคะลิก็จะใช้เจลล้างหน้าอันนี้นะคะ เป็นของแบรนด์ Alteya นะคะ อันนี้เป็น Organic เหมือนกันนะคะ สูตรที่ลิใช้คือสูตร Pure Lavender นะคะ เป็นสูตรที่ช่วยปรับสมดุลผิวนะคะ แล้วก็ช่วยเติมน้ำให้ผิวดูอิ่มน้ำแล้วก็มีความชุ่มชื้นนะคะ เวลาใช้เนี่ยลิใช้ล้างหน้าเช้าเย็นเลยนะคะ หลังล้างหน้าเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้ามีความนุ่มขึ้น แล้วก็ดูชุ่มชื้นดูอิ่มน้ำขึ้นนะ
คล้ายๆน้ำผึ้งเลยนะคะสี กลิ่นหอมด้วยเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์เลยพอใช้บนผิวรู้สึกถึงความนุ่มลื่นของเนื้อ cleanser นะอันเนี้ย เวลาล้างหน้าก็คือแบบเนี่ยแค่แตะน้ำเบาๆนะคะไม่ต้องถูหน้าแรง ความรู้สึกหลังล้างหน้าคือผิวหน้ามีความนุ่มนะคะแล้วก็มีความชุ่มชื้นนะคะหน้าไม่แห้งตึงเลยซึ่งส่วนตัวลิชอบใช้อะไรที่แบบหลังล้างแล้วหน้าไม่แห้งตึงนะเพราะว่าถ้าเกิดแห้งตึงเกินไปบางทีมันจะทำให้ผิวของเรามันเหมือนขาดความชุ่มชื้นนะคะ
ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะลิก็ใช้เป็นโทนเนอร์เช็ดผิวนะคะ เป็นโทนเนอร์ของแบรนด์ Thayers นะคะ อันนี้ลองใช้สูตรแตงกวาดูบ้างนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่เหมาะกับผิวแห้งนะคะ แล้วก็ใครที่มีผิวหมองคล้ำก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าเขาจะมีส่วนผสมของวิตามินซีด้วยนะคะ จะช่วยเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวด้วยนะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ ช่วยลดอาการบวมของผิวได้นะคะ ลดการระคายเคืองผิว ลดการอุดตันของผิวนะคะ แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวนะ แล้วก็ยังทำให้รูขุมขนเนี่ยกระชับขึ้นด้วยนะคะ อันนี้เป็นอีกอันนึงที่ใช้เราชอบมาก คือเวลาเช็ดผิวแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า ผิวมีความสดชื่น มีความผ่อนคลาย แล้วก็หลังใช้เช็ดผิวหน้าแล้วผิวหน้าไม่แห้งเลยนะคะ คือทำให้ผิวเราเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็พร้อมกับการบำรุงผิวในขั้นตอนต่อไปนะคะ ตามด้วยน้ำตบของ Mad Hippie นะคะ เขาจะมาในรูปแบบเป็นสเปรย์ essence แบบนี้เลยนะคะ มีสารสกัดบำรุงผิว 18 ชนิดนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้หลังจากที่ไปออกแดดมาแล้วผิวแสบไหม้แสบแดงได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้นนะ เขาจะมาเป็นรูปแบบหัวสเปรย์แบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาใช้ให้ฉีดบนฝ่ามือประมาณ 3 ฉีด แล้วก็ถูบนฝ่ามือสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็มาประคบที่ผิวหน้านะคะ อันนี้เป็นสเปรย์ที่ซึมเข้าผิวไว แล้วก็ไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้กับผิวเลย แล้วก็ยังทำให้ผิวหน้าเนี่ยมีความยืดหยุ่นขึ้นหลังใช้ ผิวจะมีความนุ่มมีความชุ่มชื้นขึ้นด้วยนะคะ อันนี้หลังจากที่ลิกใช้มาเรื่อยๆนะลิกรู้สึกว่าอันนี้เป็นอีกอันนึงที่ลิกใช้แล้วชอบนะ คือมันรู้สึกเห็นผลตั้งแต่ใช้ช่วงแรกๆเลยนะคะ ว่ารู้สึกว่าผิวหน้ามีความยืดหยุ่นขึ้น รูขุมขนกระชับขึ้น แล้วก็เวลาที่สัมผัสผิวหน้าเนี่ยผิวหน้าดูเรียบเนียนขึ้นด้วยนะคะ ต่อมาลิกก็ใช้เป็นวิตามินซีเซรั่มของ Mad Hippie เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีของแบรนด์นี้เลยนะคะ แล้วก็ยอดขายอันดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าเป็นวิตามินซีที่เห็นผลในเรื่องของการลดรอยดำลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ยลิกจะใช้ตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนเลยนะคะ
เดี๋ยวเทใส่มือเลย ใช้ประมาณ drop หนึ่งนะคะ แล้วก็ถูที่มือ เซรั่มซึมไวมาก แล้วก็พอค่อยๆกดไปที่ผิวอะความรู้สึกที่ตอนแรกมันจะมีความหนึบๆนิดนึง ตอนนี้คือหายไปแล้วนะ
ใช้วิตามินซีแล้วก็อย่าลืมทากันแดดกันด้วยในช่วงเช้านะคะ ช่วงที่ลิกเป็นสิวอยู่ลิกก็จะไม่ได้ใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่าถ้าหากใช้คู่กันเนี่ยมันจะมีอาการที่แบบว่าแสบคันบริเวณผิวที่เป็นสิวได้นะคะ คือถ้าเป็นสิวก็อยากให้ทุกคนรักษาสิวให้หายก่อนนะคะ คือถ้าเกิดว่าเหลือแค่รอยดำอะไรเงี้ยค่อยมาใช้วิตามินซีอีกรอบหนึ่ง เป็นเซรั่มที่ทาที่ผิวแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ซึมเข้าผิวเร็วนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้ตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนเลย แต่แนะนำว่าเวลาที่เพื่อนใช้พวกวิตามินซีเนี่ยอย่าลืมทากันแดดนะคะ เพราะว่าถ้าลืมทากันแดดเนี่ยจากที่ผิวมันจะกระจ่างใสจะกลายเป็นผิวหมองคล้ำได้นะคะ ก็ต้องใช้คู่กับการทากันแดดด้วยที่ใช้แล้วคือเห็นผลได้เลยนะคะว่าช่วยให้รอยดำจากสิวของเราเนี่ยมันดูจางลงนะคะ แล้วก็ผิวหน้าค่อยๆกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ หลังจากที่ลงเซรั่มไปแล้วนะคะ ก็ตามด้วยเจลวันนี้เลยนะคะ เป็นเจลบำรุงผิวของแบรนด์ The 28 นะคะ อันนี้เขาจะเป็นเจลที่ช่วยปรับสภาพผิวให้มีความกระจ่างใส แล้วก็ล็อกความชุ่มชื้นของผิวได้ยาวนาน 72 ชั่วโมงเลยนะคะ คือถ้าใครที่เป็นคนผิวหน้าแห้ง ผิวขาดน้ำ แต่งหน้าไม่ค่อยติด ผิวมันเป็นสิวง่าย แนะนำว่าให้ใช้อันนี้ เวลาใช้ก็ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ แตะนิดเดียวแล้วก็ทาทั่วหน้าเลย ตัวนี้จะให้ความชุ่มชื้นกับผิวดีมากๆ
นี่แบบนี้ตักมาประมาณนี้ เฮ้ยเวลาทาที่ผิวเราเย็นดีอะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยให้ทั่วหน้านะคะ ขั้นตอนในการลงสกินแคร์ต้องเบามือนะคะทุกคนอย่าใช้น้ำหนักมือแรงเกินไปนะคะเดี๋ยวจะทำให้เกิดริ้วรอย วันนี้กลิ่นดีมากเลยอะชอบอะมันสดชื่น แล้วคือตอนที่เราทาเนื้อเจลบนผิวอะความรู้สึกแรกเลยคือมีความเย็นดีนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือความเย็นก็ไม่เย็นแล้วนะแล้วก็ เนื้อ เกลี่ยง่ายไม่เหนอะ
แล้วพอเขาซึมเข้าผิวเนี่ยจะทำให้รูขุมขนเรามันดูกระชับขึ้นแล้วก็ผิวหน้าเรียบเนียนขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ผิวที่ได้มันจะดูมีความ fresh มีความชุ่มชื้นดูอิ่มน้ำขึ้นนะคะก็เลยใช้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยจะตามด้วยครีมบำรุงผิวใต้ตานะคะเป็นของแบรนด์ Alteya นะคะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ใช้แล้วชอบเหมือนกันนะคะอันนี้คือดิใช้ไปจนใกล้หมดแล้วนะคะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวบริเวณใต้ตานะคะลดความหมองคล้ำใต้ตาลดเลือนริ้วรอยนะคะพอใช้อันนี้ไปอ่ะสังเกตได้ว่าบริเวณใต้ตาเนี่ยผิวมันดูอิ่มฟูขึ้นดูเต็มขึ้นนะคะแล้วก็ผิวใต้ตาไม่ได้หมองคล้ำไปกว่าเดิมริ้วรอยเล็กๆใต้ตาตรงนี้ค่ะมันดูลดเลือนลงไปบ้างเหมือนกันนะคะตัวครีมอันนี้มันช่วยประคองไม่ให้ผิวเรามันดูหมองคล้ำไปกว่าเดิมแล้วก็ยังช่วยให้ผิวใต้ตาดูแบบไม่อ่อนล้าแล้วก็ดูสดชื่นดูตื่นขึ้นด้วยนะคะพอครบ1อาทิตย์จะมีการมาสก์หน้า1ครั้งนะคะซึ่งมาสก์ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นของแบรนด์นี้นะคะ Olive นะคะอันนี้เป็นแบรนด์ที่มาจากฝรั่งเศสนะเขาจะเป็นโคลนสีขาวนะจะช่วยดูดซับสารพิษออกจากผิวหนังนะคะแล้วก็ขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วลดผดผื่นต่างๆฟื้นฟูเซลล์ผิวกระชับรูขุมขนควบคุมความมัน
ครบ15นาทีแล้วนะคะก็จะเห็นว่ามาร์คที่เราพอกไว้เนี่ยเขาก็จะแห้งตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวมาล้างออกกันดีกว่าว่าพอล้างออกแล้วเป็นยังไงบ้าง เวลาล้างผิวจะลื่นๆนะ พอล้างหน้าเสร็จแล้วนะความรู้สึกแรกเลยคือผิวหน้ามีความนุ่มมากนะคะแล้วก็มีความชุ่มชื้นขึ้นเยอะเลยนะ
สำหรับมาร์กนี้นะคะลิก็จะใช้อาทิตย์ละครั้งพอนะคะใช้เฉพาะกลางคืนพอกทิ้งไว้15นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะในขั้นตอนของการล้างหน้าเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลาเหมือนกันนะคะเพราะว่าตัวมาร์กอันนี้เขาจะมีความเข้มข้นมากแล้วก็ตัวเนื้อมาร์กเขาจะติดไปที่ผิวเลยอะ่ะก็ต้องใช้เวลาในการเช็ดออกนิดนึงเหมือนกันนะคะแต่ว่า หลังจากที่มาสก์หน้าไปแล้วนะคะ จะรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าเนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้น ในช่วงเช้านะคะ สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คือการทากันแดดนะคะ กันแดดจะใช้ของแบรนด์นี้นะคะ เป็นแบรนด์จุ๊บนะเขาจะมี 2 สูตรนะคะ ขวดสีฟ้าเนี่ยเป็นสูตรที่เป็นเนื้อ water gel นะคะ ก็จะเป็นสูตรที่กันน้ำกันเหงื่อนะคะ แล้วก็ช่วยปรับสภาพผิวให้มีความกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ ส่วนสูตรที่เป็นขวดสีส้มเนี่ย อันนี้จะเป็นสูตรแบบเนื้อมูสนะคะ เป็นสีที่ทาไปแล้วกลืนกับผิว แล้วก็ไม่รบกวนสีรองพื้นของเราด้วยนะทำให้ผิวหน้าของเราไม่มันระหว่างวันนะ ควบคุมความมันด้วยนะคะ อันนี้นะ บางวันเนี่ยลิก็ใช้เป็นสูตรนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นเนื้อกันแดดที่แบบมีสีขาว แล้วเวลาใช้บางครั้งเนี่ยมันก็จะเป็นแบบมันจะเป็นคราบๆบ้างบางครั้งเหมือนกันนะคะ เนื้อเขาจะเกลี่ยง่ายนะคะ เป็นสูตรที่ใช้แล้วคือกันน้ำกันเหงื่อได้เลยนะคะ อันนี้ ส่วนใหญ่ที่ชอบใช้สีนี้มากกว่านะคะ สีส้ม เพราะว่าเขาจะเป็นเนื้อที่ออกแบบเป็นเนื้อมุดๆหน่อยนะคะ แล้วก็สีคล้ายๆเป็นสีรองพื้นนิดนึง แต่ว่าพอทาไปแล้วเนี่ยจะช่วยปรับให้ผิวของเราเนี่ยมันดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ ช่วยคุมมันด้วยนะคะ แล้วก็พอใช้คู่กับรองพื้นแล้วไม่ทำให้สีรองพื้นเปลี่ยนด้วยนะ แล้วระหว่างวันเนี่ยผิวหน้าจะไม่ค่อยมันด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อจะมีความต่างกันนะ กันแดดของจุ๊บเนี่ยเป็นกันแดดที่ไม่มีสารเคมีอันตรายถึง 10 ชนิดเลยนะคะ แล้วก็ลดการอุดตันของผิวด้วยนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนะ คนที่มีผิวบอบบางแพ้ง่ายก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ สุดท้ายก็ใช้สเปรย์น้ำแร่นี้นะคะ เป็นของแบรนด์ Alteya นะคะ อันนี้เขาจะเป็นสเปรย์น้ำกุหลาบออร์แกนิก 100% นะคะ ช่วยลดการระคายเคืองผิวนะคะ ฉีดหน้าหรือว่าฉีดผิวกายก็ได้นะคะ แล้วก็จะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ ปรับสมดุลผิวให้ผิวแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ลดการอุดตันของผิวได้ ลดแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวได้ด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นสเปรย์น้ำแร่สารพัดประโยชน์เลยนะคะ ใช้ได้หลากหลายเลย อันนี้คือลิก็ชอบมาฉีดในตอนสุดท้าย แล้วก็ในระหว่างวันก็จะมาฉีดเหมือนกันนะคะ เพื่อเพิ่มความสดชื่นให้กับผิว แล้วก็เป็นการบำรุงผิวไปในตัวด้วยนะคะ พอฉีดแล้วจะเห็นได้นะคะว่าผิวน่าจะดูมีความสดชื่นขึ้นดูชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วก็นี้จะมีกลิ่นหอมของกุหลาบอ่อนๆด้วยนะ หลังจากที่ใช้สกินแคร์ Organic ครบ 1 เดือนนะคะ ช่วงแรกๆนะคะ จะไม่ได้เห็นผลแบบในเรื่องของรอยดำหรือว่าความกระจ่างใสนะ คือจะเห็นผลในเรื่องของความกระชับของผิว ความนุ่มความชุ่มชื่นของผิวมากกว่านะคะ พอผ่านมาในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะเริ่มเห็นได้เลยว่ารอยดำมันเริ่มจางลงนะ ผิวหน้าของเรามันดูแบบกระจ่างใสขึ้นนะ คือมันจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในช่วงครึ่งเดือนหลังมากกว่า ถ้าหากว่าใครที่กำลังจะหันมาใช้สกินแคร์ที่เป็น Organic นะคะ หรือว่าใช้สกินแคร์จากธรรมชาติเนี่ยอยากให้เพื่อนๆอดทนในการใช้นะคะ คือของพวกนี้ต้องใช้อย่างต่อเนื่อง มันเป็นผลดีกับผิวหน้าเราในระยะยาวด้วยนะคะ ลดการตกค้าง ลดการสะสมของสารเคมีต่างๆด้วยนะ เพราะบางทีเราใช้นู่นใช้นี่มาเราไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าผิวเราในระยะยาวเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มจะหันมาใส่ใจใช้ของที่มาธรรมชาติเป็น Organic นะคะ ก็ลองดูได้นะ แล้วก็ ของทุกอย่างเนี่ยหาซื้อได้ที่ร้าน All About You เลยนะคะ ร้านนี้เขาเป็นร้านที่จะรวบรวมสกินแคร์แล้วก็ makeup ต่างๆเนี่ยที่เป็น Organic ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นสินค้าที่ไม่มีการทดลองกับสัตว์ด้วยนะคะ เผื่อว่าใครที่กำลังมองหาอะไรแบบนี้นะคะ ก็ลองดูที่ร้านนี้ได้นะคะ ใครอยากจะให้ทดลองดูแลผิวแบบไหนอีกเนี่ย ก็คอมเมนต์แชร์กันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ถ้าหากว่าใครต้องการติดตามเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่ Facebook แล้วก็ Instagram ชื่อเดียวกันเลย ชื่อว่า Licktga ตรงนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ยังไม่ได้กด subscribe ก็สามารถกดได้ที่ปุ่มแดงๆ ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ เวลาที่มีการอัปเดตคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดการติดตามกันนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ เราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ